สวัสดีค่ะ ก็มาถึงนะคะคำพยากรณ์ของเทพธิดาพยากรณ์นะคะ ประจำนะคะเดือนเมษายนนะคะ เกี่ยวกับเรื่องราวของความรักของคนทั้ง สิบสอง ราศีนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าทั้ง สิบสอง ราศีเนี่ยจะมีเรื่องราวของความรักเป็นอย่างไรกันบ้าง เดี๋ยวเราจะแยกกันเป็นนะคะ หัวข้อหัวข้อไปนะคะของแต่ละราศีนะคะ ถ้ายังไงนะคะกดติดตามกดไลค์กด subscribe ด้วยนะคะ เดี๋ยวเราจะมีนะคะ กดติดตามแล้วเดี๋ยวเราจะมีในเรื่องราวของของแจกแล้วก็สุ่มของสุ่มรางวัลนะคะ รวมไปถึงคนที่ต้องการที่จะดูดวงส่วนตัวนะคะ ก็แอดไลน์ ไอ ดี มาได้ที่ ที เอช อี พี ที ไอ ดี เอ พี เอ วาย เอ เค โอ อาร์ เอ็น ค่ะ เทพธิดาพยากรณ์นะคะ แล้วก็จะในได้ในเรื่องราวของการตอบคำถาม หก ข้อนะคะ กับโปรโมชั่นดูดวง สองร้อยเก้าสิบเก้า บาท ส่วนดูดวงทางโทรศัพท์เราก็มีโปรโมชั่นนะคะ ก็แอดไลน์ ไอ ดี มาได้นะคะ ส่วนคนที่ต้องการที่จะเรียนดูดวงนะคะ ในช่วงนี้ก็แบบเอ๊ะโควิดโคโรนาไวรัสเนี่ย สิบเก้า โควิด สิบเก้า เนี่ยเราจะทำอะไรกันดี ก็มาเรียนดูดวงกับเทพธิดาพยากรณ์ค่ะ รับรองค่ะว่าการเรียนดูดวงเนี่ยเราก็จะแบบมีแต่สิ่งดีๆ แล้วก็ทุกอย่างก็จะโอเคดีนะคะ ไม่ต้องแบบเป็นกังวล ไม่ต้องแบบทำอะไรที่เรารู้สึกว่าชีวิตเราเนี่ยไม่ successful นะคะ แล้วเราก็รู้สึกว่าชีวิตเรานี่แบบเต็มที่เต็มเปี่ยมนะคะ เต็มล้น แล้วก็เรารู้สึกว่าเรามีประสิทธิภาพในการที่จะ ดูดวง แล้วก็ทำอะไรหลายอย่างที่ดีนะคะอ่าไปถึงนะคะ เหมือนเดิมทุกอย่างเลยนะคะ เราก็ต้องมีโปรโมชั่นนะคะ สามดวง หนึ่งร้อย บาท รวมค่าจัดส่ง ห้าสิบ บาทค่ะ เครื่องรางโซโลมอนนะคะ ก็เป็นเครื่องรางที่เรียกว่าอ้าวไม่ใช่เครื่องรางโซโลมอนอันนี้นะคะ อันนี้เป็นเครื่องรางเสริมดวงร่ำรวยค่ะ ก็ถ้าเกิดอยากได้ฟรีๆก็กดติดตามนะคะ เราจะมีการสุ่มแจกค่ะ สามดวง หนึ่งร้อย บาท โชคดีร่ำรวยนะคะ ทำให้คุณมีแต่เรื่องราวของความร่ำรวยอ่ะ และอันนี้ก็เป็นโซโลมอน เครื่องรางขจัดปัดเป่าสิ่งที่ชั่วร้าย ถ้าหากว่าคุณนะคะได้เก็บใส่กระเป๋าติดตัวไว้นะคะ ก็สามารถที่จะแบบป้องกันไวรัสได้ แล้วก็เรียก เอ่อทำให้โชคร้ายนี่จางหายไป เรียกโชคดีเข้ามานะคะ สามดวง หนึ่งร้อย บาท รวมค่าจัดส่งนะคะ ห้าสิบ บาทนะคะ ก็สองดวงนะคะ ก็คือทั้งหมดนะคะ เซตหนึ่งเนี่ย หกดวงก็จะ สองร้อย รวมค่าจัดส่งด้วย ห้าสิบ บาทนะคะ ดังนั้นเนี่ย ถ้าหากว่าคุณเนี่ยต้องการที่จะแบบ ดูดวงด้วย แล้วก็ได้เครื่องรางด้วยนะคะ ก็ในแพ็กเกจนะคะ ห้าร้อยห้าสิบ บาทนะคะ ดูดวง หก ข้อนะคะ แล้วก็ได้เครื่องรางไปด้วยนะคะ ดูดวงนี่แถมให้ด้วย ห้าร้อยห้าสิบ บาท ก็จะเป็นเอ่อสิบสอง ข้อนะคะ แล้วเราก็จะมีนะคะ การได้เครื่องรางของขลังกันไปด้วยนะคะอ่ะสำหรับนะคะ คนที่ต้องการที่จะเขาเรียกว่า คนที่ต้องการที่จะ ดูดวงส่วนตัวนะคะ ก็สามารถแอดไลน์ ไอ ดี มาได้เทพธิดาพยากรณ์ตอบคำถามทุกอย่างเองนะจ๊ะ แต่ถ้าเกิดโทรศัพท์มานะจ๊ะที่ ศูนย์ แปด หนึ่ง ห้า หก หก หนึ่ง ห้า หนึ่ง ห้า คุณแม่ของอาจารย์เป็นคนที่จะรับสายค่ะ ถ้าเกิดอยากดูดวงนะคะ ก็แอดไลน์ ไอ ดี มาได้นะคะอ่ะต่อไปในเรื่องราวของนะคะเอ่อของนะคะ อันนี้เราก็ต้องแบบบอกสักนิดนึงว่าเราไม่ได้แบบ ได้สปอนเซอร์อะไรนะคะ ดังนั้นเวลาเราจับไพ่ดูดวงคำทำนายเนี่ย เราก็จะมีในเรื่องราวของนะคะ นี่ เครื่องรางค่ะ ก็จะเป็นนะคะ เครื่องรางนะคะ เออก็จะเป็นเครื่องรางเอ่อคาซิโดนี่เห็นไหมคะเอ่อเครื่องรางหลากสีนะคะ ก็จะเป็นสวยงามมากเห็นไหมคะ หินหลากสีค่ะ ก็จะเป็นนะคะ ก็เป็นสีชมพู สีเขียว แล้วก็สี เนี่ยค่ะเขาจะให้ในเรื่องราวของความรักนะคะ ก็จะเป็นหินที่เรียกหลากสีเขาเรียกว่าคาซิโดนี่นะคะ หลากสีนี่ก็จะเป็นประเภทแบบช่วยทำให้เราเนี่ยเสริมดวงเรื่องความรัก แล้วก็ความอ่อนหวาน ความอ่อนเยาว์ แล้วก็ความละมุนละม่อมนะคะ และอันนี้นะคะก็เป็น rose quartz rose quartz เนี่ยก็จะเป็นเครื่องรางที่เราจะเป็นเครื่องรางดอกกุหลาบนะคะทำให้เราเนี่ยรู้สึกว่าเราจะสามารถที่จะทำให้ทุกอย่างมันโอเค แล้วเราก็จะรู้สึกว่าทุกอย่างเนี่ยจะเป็นไปได้อย่างที่เราต้องการในเรื่องราวของความรัก แล้วก็ในเรื่องราวที่เรียกว่าเรียกเรื่องราวของโชคลาภเสริมดวงในเรื่องราวของความรัก ดังนั้นเนี่ยทั้งสองอันก็จะให้ในเรื่องราวของความรักนะคะ ดังนั้นเราก็จะรู้สึกว่าชีวิตเราเนี่ยจะเต็มเปี่ยมแล้วก็ทำให้ความรักของเราเนี่ยดีงามนะคะ rose quartz นี่ก็ทำให้อ่อนเยาว์แล้วก็มีความรัก อันนี้ก็เรียกโชคลาภด้วย แล้วก็เสริมดวงเรื่องความรักด้วยใส่แล้วสวยนะคะอ่ะก็เป็นการประชาสัมพันธ์กันไปในแต่ละคลิป ถ้าอยากได้ของฟรีๆก็ กดติดตามนะคะ กด subscribe กดไลค์นะคะ เราก็จะรอดไปด้วยกันหรือเข้าไปติดตามแฟนเพจของเทพธิดาพยากรณ์นะคะ เดี๋ยวเราก็จะมีแบบเรื่องราวดีๆนะคะ มาแจกกันนะ มาบอกเล่าแล้วก็มาแจกแล้วก็ มีของประชาสัมพันธ์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ กดติดตามนะคะ เดี๋ยวจะมีเรื่องดีๆมาให้ค่ะ เดี๋ยวไปฟังคำทำนายกันเลยค่ะ มาถึงราศีพฤษภนะคะ ราศีพฤษภตั้งแต่คนที่เกิดตั้งแต่วันที่นะคะ หนึ่งเมษายนนะคะเอ่อวันที่ยี่สิบเอ็ดเมษายน แล้วก็ถึงยี่สิบเอ็ดพฤษภาคมนะคะ ก็จะเป็นชาวราศีพฤษภค่ะนะคะ หรือคนที่ใช้ลัคนาราศีพฤษภนะคะ ในการที่จะดูนะคะในเรื่องราวของความรักไปกันเลยค่ะ วันนี้นะคะ เราก็ใช้เป็นไพ่สำรับนี้นะคะ ในการดูดวงเป็นไพ่สำรับเก่าแก่ที่สวยงดงามมากเลยนะคะไปกันเลยสำหรับคนที่รอคอยคำพยากรณ์ของเทพธิดาพยากรณ์กันนะคะว่าคำทำนายเนี่ยจะเป็นอย่างไรไปดูกันเลยค่ะ สำหรับชาวราศีพฤษภนะคะ ในเรื่องราวของความรัก ความรักของชาวราศีพฤษภนะคะ จะเป็นในเรื่องราวของนะคะ การเริ่มต้นค่ะ เขาบอกว่านะคะ ก็จะเป็นการเริ่มต้นที่ดีในเรื่องราวของความรักความอบอุ่น เพราะว่าจะเป็นแบบแบบจุดเริ่มต้นนะคะ คือไพ่ใบนี้เนี่ยจะเห็นไหมคะว่าจะเป็นความรักที่ดูแล้วอบอุ่น ในภาพนะคะก็จะเป็นเหมือนกับ มารดาอุ้มลูกนะคะ อันนี้มันก็จะสื่อความหมายของการเริ่มต้นชีวิตความอบอุ่นความสัมพันธ์ ดังนั้นเนี่ยความรักของคุณเนี่ยก็จะเหมือนกับการเริ่มต้นความอบอุ่นและความสัมพันธ์นะคะ ดังที่หน้าไพ่เห็นใช่ไหมคะ มันก็จะเป็นความรักที่อบอุ่นแล้วก็เพิ่มเติมในเรื่องราวของความสัมพันธ์ที่ดีเห็นไพ่หนึ่งถ้วยไหมคะ มันก็คือความสัมพันธ์แล้วคุณก็จะรู้สึกว่าเออความรักของคุณเนี่ยเต็มเปี่ยมเต็มล้นนะคะ คุณต้องค่อยๆคุยและเจรจากัน โดยเฉพาะเวลาที่เราคุยกันเนี่ยเราจะต้องใช้เขาเรียกว่า คำพูดดีๆ แล้วก็ใช้ในเรื่องราวของสิ่งดีๆ แล้วก็ดูว่าเขาชอบอะไรไม่ชอบอะไร ดังนั้นคำพูดเนี่ยมันก็จะไปถึงได้อย่างที่เราต้องการค่ะ ดังนั้นเนี่ยคำพูดของเราเนี่ยก็จะต้องใช้คำพูดที่ดีๆ แล้วก็เป็นอะไรที่เราต้องการได้นะคะ ก็อาจจะมีปัญหาวุ่นวายเรื่องความรัก มีการทะเลาะเบาะแว้งกัน ความรักเนี่ยเป็นความรักที่เราจะบอกแล้วไงคะว่าทุกอย่างมันก็สามารถที่จะทะเลาะเบาะแว้งกันได้ มีความวุ่นวายเป็นกันได้ ก็ขอให้เราเนี่ยพยายามเจรจา แล้วก็พยายามมองโลกในแง่บวกนะคะ ก็อาจจะมีเรื่องวุ่นวาย มีเรื่องไม่เข้าใจกัน หรือความรักอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยเราทำอะไรให้เขามากไปไหมอะไรเงี้ย ไม่นะคะ เอ่อ เดือนนี้เนี่ยเป็นเดือนแห่งสงกรานต์ ดังนั้นเนี่ยคุณต้องมีน้ำใจให้กับเขานะคะ คุณก็ต้องมองว่า เอ้ย เราทำอะไรไป เราไม่ต้องไปคิดมากว่าเขาจะตอบแทนอะไรเราในเรื่องราวของความรัก เราคิดว่าเราทำได้เท่าไหร่ เราก็ทำได้เท่านั้น เราไม่ต้องไปคิดอะไรมากมายค่ะ เราปล่อยทุกอย่างให้สบายๆดีกว่านะคะ ในเรื่องราวของความรัก แล้วก็ในเรื่องราวของราศีพฤษภนะคะ สิบถ้วยก็คือนี่เห็นไหมคะ ความรักของคุณเนี่ยจะเป็นในลักษณะของความสุข ความอบอุ่น แล้วคุณก็จะรู้สึกว่าความรักของคุณเนี่ยจะมีแต่ความสุขแล้วก็ความอบอุ่น แล้วคุณก็จะรู้สึกว่าเออความรักของคุณเนี่ยเป็นไปอย่างที่เราต้องการ แล้วก็เป็นทิศทางบวก และที่สำคัญที่สุดก็คือว่าราศีพฤษภนะคะ คุณจะรู้สึกแต่ว่าความอบอุ่น แล้วคุณก็จะรู้สึกว่าทุกอย่างมันโอเค รู้สึกเลยนะคะว่าราศีพฤษภเนี่ยความรักจะเป็นไปในทิศทางที่บวกมาก บวกบวกสุดๆเลย ดังนั้นเนี่ยความรักของคุณเนี่ยก็จะเป๊ะปังเวอร์วังอลังการงานสร้าง แล้วก็ทำอะไรให้หลายๆอย่างทุกอย่างมันก็ดีนะคะ ดังนั้นเนี่ยชาวราศีพฤษภเนี่ยก็จะเป็นอะไรที่ดีดีมากมายเลยนะคะ ในเรื่องราวของความรักคุณจะอบอุ่นมาก คนที่โสดนะคะ แล้วก็ไม่มีคู่ คุณควรที่จะทำอะไรก็ได้นะคะ ที่จะแบบรู้สึกว่าเออคุณกับคู่ของคุณเนี่ย มีแต่ความสุขเออเล่าเรื่องความสุขเลยเพราะตอนนี้ทุกคนเครียดนะคะไม่ต้องไปเอาเรื่องที่เครียดใส่กันไม่ต้องแบบไปแบบมองถึงอนาคตอะไรมากมายในช่วงเวลานี้ให้เรารู้สึกว่าตื่นมาหายใจสุขภาพดีทุกอย่างมันโอเคแล้วไม่ต้องไปคิดมากไม่ต้องไปเครียดไม่ต้องไปจมปักกับเรื่องราวที่แบบเรารู้สึกว่ามันเป็นแบบประเด็นที่รู้สึกเราย่ำแย่เราไม่โอเคอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็ควรที่จะหาประเด็นเคลียร์ประเด็นที่แบบงดงามนะคะให้กับชีวิตเราแล้วเราจะรู้สึกว่าราศีพฤษภเนี่ยแจ่มแบ๊วแจ่มจรัสแล้วก็มีสิ่งดีๆและมีสิ่งที่งดงามนะคะพยายามอย่าเครียดแล้วก็อย่าไปคิดเยอะแล้วก็อย่าไปอะไรมากมายกับชีวิตนะคะโอเคไปเรื่อยๆนะคะราศีพฤษภทุกอย่างดีค่ะ นะอย่าอย่าคิดมากอย่าเครียดแล้วทุกอย่างจะแจ่มแบ๊วนะจ๊ะราศีพฤษภ